ถึง เพื่อนถามเขาว่าเตรียมตัวเป็นอย่างไรบ้าง แต่จอชกลับบอกว่าเขากับพ่อไปเที่ยวกันทั้งเดือน ไม่ได้พูดถึงเรื่องหมากรุกเลยสักคำ ดูสีหน้าพ่อของเพื่อนสิ เขาคงคิดว่าจอชแย่แน่ๆ แต่สิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึงคือสภาพจิตใจของจอชกลับดีเป็นพิเศษ ไม่เพียงแต่เอาชนะคู่แข่งในสนามได้หมด แต่ความมุ่งมั่นของเขายังทำให้แม้แต่โจนาธานที่นั่งอยู่ในตำแหน่งชิงชนะเลิศก็รู้สึกกดดัน ทุกครั้งที่โจนาธานหันมามอง เขาก็เห็นจอชเข้าใกล้เขาขึ้นทุกที เมื่อเขาหันมาเป็นครั้งที่สี่จอชก็นั่งอยู่ตรงหน้าเขาแล้ว การแข่งขันต่อไปคือการดวลระหว่างทั้งสอง ในตอนนั้นบรูซก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างไม่คาดฝัน ก่อนที่เขาจะพูดอะไร จอชก็พูดก่อนว่าเขาอาจจะเอาชนะโจนาธานไม่ได้ ครูก็ยอมรับตรงๆ แต่จุดประสงค์ที่มาไม่ใช่เพื่อปลอบใจจอช แต่เพื่อมอบประกาศนียบัตรที่เขาทำเอง เพราะในใจของบรูซ จอชได้บรรลุระดับซูเปอร์มาสเตอร์แล้ว แม้จะไม่ใช่ประกาศนียบัตรทางการ แต่นี่คือการยอมรับที่จอชต้องการจริงๆ ฉันไม่เคยภูมิใจในใครมากเท่านี้มาก่อนในชีวิต ฉันรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เรียกตัวเองว่าเป็นครูของเธอ